อ๋อขอบคุณนะผมน้องชายนะครับ ไม่มีลำครับผมไม่มีลำครับยุคนี้ผมไม่มีลำครับ ชอบถูกใจจัดไปนะผม ขอให้โชคดีมีชัยนะผมน้องบอลน้องปูนเฮงเฮงร่ำรวยแล้วขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปน้องนะโชคดีโชคดีโชคดี โคตรหล่อ โอ้โหตัวแรงตัวแรงโอเคสุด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  ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ครับผม สุดยอดนะสวยไหมหนุ่ย
สวย
ตัวจริงสวยมากเลยเนาะ
สวยค่ะ
อืมมันจริงสวยมากเลยนะครับสวยเลยเนียนจัดนะวันนี้ นี่นะผมมี รถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตนะครับอีกเยอะนะผม เยอะมากครับมีแต่รถสวยๆนะผมคัดรถสวยๆเท่านั้นนะฮะใครหาอยู่ก็ทิ้งกลางเข้ามาเลยผมหารถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตรถน่ารักน่ารักนะมีหมดเลยครับผม กระบะซิ่งนะโอ้โหมีครบ หมดเต็มคาราเบลโอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็ช่อง TikTok ออสรถซิ่งด้วยนะฮะ ไปเจอกันใหม่ขอบคุณมากนะครับน้องปูนน้องบอสโชคดีมีชัยร่ำรวยแล้วขอให้รวยรวยรวยอย่างนี้ไปผมวัยรุ่นทำกินนะยุคนี้ เขาทำมาหากินด้วยความตั้งใจนะ โอ้โหเป็นพ่อแม่นี่ ปลื้มใจนะปลื้มปลื้มใจแทนเลย นี่ครับผมก็ยังมีนะครับผมรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตนะอีกเยอะนะรถบ้านนะผมมีเพียบเลยฝั่งโน้นนะ ใครที่หารถสวยๆอยู่ก็กิ้งกลางเข้ามาได้เลยครับผม แฟเรดี้ สามเจ็ดศูนย์ แซด นะผมนี่ซีร็อกโก้นะ stage สองนะครับ ตัวแรงเลย เป็นปาเจโร่สปอร์ตครับผมสันคิ้วนะ เป็น อาร์ เอส เอฟ ซี นี่ลูกชายผมนะ อีโว เก้า สวยๆเนียนๆเลยฮะ สภาพหนึ่งในพันแน่นอนผม สีฉ่ำๆนะสีฉ่ำๆ ขัดบ่อยผมขัดเคลือบบ่อย แฟเรดี้ฮะสามห้าศูนย์ แซด ใครที่หารถสปอร์ตนะผมที่หล่อตลอดกาลนะผม ได้เป็นพระเอกในหนังด้วยนะผมได้ลงแสดงแสดงหนังนะฮะนี่เลยครับแฟเรดี้สามห้าศูนย์ แซด นะฮะ ตีกลางเข้ามาได้ มีเข้ามาเรื่อยๆนะผมนี่ก็แชท จี เค เอส วี ตัวท็อปสุดนะผม ท็อปสุดใครที่หาอยู่ก็มาได้เลยฮะ ทันทีเลย สวยๆนี่ทุกคันแล้วนี่ Toyota เอ็ม อาร์ เอส นะผมชุดแต่ง Gambella Super จี ที นะครับคันนี้ นี่ก็สุดอีกคันนะ หล่อแล้วผม ราคาหลักแสนนะผมสิบล้านนะวันนี้ หล่อจริงครับแต่ประทุนด้วยผมวันนี้ เนียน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  นี่ก็ Civic เอฟ ซี Turbo นะครับ C Turbo นี่ก็แต่งนะผม แต่งเหมือนกัน นี่ กระบงคาร์บอนนะผมครบชุดล้อเลิมแม็กแม็กครบ อันนี้ก็เป็นสไตล์รถบ้านนะผมรถบ้านแล้วก็แต่งนะผมใส่ลงใส่ล้อให้เรียบร้อยครับให้ดูดี อ่า วัยรุ่นใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ เอส แล้วเรียบร้อยครับผมเครื่องตัวใหม่แล้ว สวยครับคันนี้ครับ หารถสวยๆสมหวังแน่นอนครับผมมาได้เลยฮะ สมหวังสมหวังสมหวังครับใครที่หารถสวยๆอยู่มาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผม ได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนครับเป็นสันคิ้วสามผมคิ้วสามไปหายากนะครับตอนนี้ เบาะที่นั่งสามแถวครับผมมีปาเจโร่นะ ปาเจโร่สปอร์ตนี่ก็แต่ง ใส่มงใส่แม็กแต่งสไตล์แรนรี่อาร์ตนะฮะ อ่า สามสามเก้าครับผมราคาเร้าใจเลยทีเดียวครับ ได้รถเจ็ดที่นั่งผม เอส ยู วี ครับผม สวยๆแบบนี้ไปใช้เลยนะฮะ รถสไตล์ การแต่งการจัดทรง สีร็อกโครนะฮะ เนียนเลย สวยแน่นอนนะก็ฝากขอบคุณ แล้วก็ยินดีดีใจกับน้องบอสแล้วก็น้องปูนด้วยนะผมโชคดีมีชัยร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยยิ่งไปนะน้องนะตั้งใจทำงานนะผม สมหวังแน่นอนฮะเป้าหมาย มีไว้ให้เราไปพิชิตกับผมไม่ใช่มีไว้ให้เราท้ออ่ะโอเคขอบคุณครับผม